สวัสดีเจ้า ฤดูเห็ดเนาะ เราก็ต้องไปหาเห็ดเจ้า เห็ดออก เห็ดไอ้ขมิ้น เขาว่าเห็ดขมิ้นหลวง เปิ้นว่าฮ้องขมิ้นหลวงตั้งเหนือเราน่ะเจ้า ฮ้องขมิ้นหลวง แต่ตั้งอีสานเปิ้นฮ้องว่าเห็ดมันปู เมื่อก่อนเจ้าก็บ่ฮู้เนาะ เราก็ว่าเห็ดขมิ้น เห็ดขมิ้น พอมาหัน YouTube คนภาคอีสานเปิ้นก็ว่าเห็ดมันปู อ้าว เราก็มันปูก็มันปูแบบสไตล์บ้านไผบ้านมันเนาะ ภาคไผภาคมัน โอ้ย พอเตอะเหลืองงามงามแล้วไงออกก็มีเจ้า ชอบสีมันเนาะ มันก็แข็งแข็งนะ ต้องตัวหาอย่างนั้นน่ะ พอตอนนี้สามดอก พอเนาะ ก้อยขุดเอา มันแข็งมันน้อยอยู่ มันจิบ่ใหญ่แต่ มันมีอยู่อันใหญ่อันน้อย โอ้ อันนี้ซ้ำงามนี่พอละ โอ้ย ดอกงาม ต่อเก็บก่อนเด้อ ตอนนี้แหมนะนี่ก็งามนี่ เอาสีมัน มันตากแดดเนาะ สีมันไข่อันนี้ นี่ก็งามนี่ นี่นี่ดอกใหญ่น้อย พอได้ เนี่ยเขาดอกอยู่แดด สี เหมือนกับใบไม้มันแห้ง โอ้ พอดอกนี่ดอกตึก ดอกจัดใหญ่โถโถ ใหญ่แต่นะดอกเนี่ยเดี๋ยวเรา เนี่ยล่างล่างง่าย มันล่างง่ายเจ้าดอกใหญ่ เอาละ แหมสองสามวันก็เท่าแล้วเนาะ เหมือนสาวเฒ่าในต่างแดนเนี่ยแหละเจ้า พอละ นี่แหมดู เออ มันจะเป็นตาที่ม่วนนะเฮ็ดเนี่ย เก็บไปเก็บไปมันก็เพลินไปเนาะ ลืมไปแต้มล่ามแต้วกี่โมงกี่ยามเองนะ เอาดอกนี่มันดอกนี่ ดอกงามๆพอเถอะ ดอก มันม่วนนะเก็บพันดอกนี่ดอกสองดอกสามดอกนะ บางครั้งก็เจอกันเป็นอันนี้อยู่ บางครั้งก็ออกเป็นกลุ่มจ้ะนี่นี่ นี่ออก หมู่ออกยกเปลี่ยนออก จวนกันออกเนาะ โอ้โหนี่บ่มในหญ้าเจ้า พอละคุเอาหญ้าก่อน คุเอาหญ้ามัน